นะครับวันนี้นะครับ เราดึง submerse นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับแล้วส่ง เข้าท่อ พี อี มาระยะทางประมาณสองร้อยเมตรนะครับจนถึงเถียงนู้นนะครับ เนี่ยเราเดินใส่ท่อ พี อี มานะครับ สองร้อยเมตรไม่ได้ตัดเลยนะครับ ม้วนร้อยเมตรสองม้วน ท่อ พี อี นะครับที่เราต่อมานะครับน้ำแรงๆครับเต็มท่อ นะครับน้ำเต็มท่อเลย เราจะเดินกลับไปดูนะครับ ตอนนี้สวนหญ้าเรานะครับเนื้อที่ประมาณสองไร่ นะครับที่เรา จะทำปลูกหญ้า นะครับเลี้ยงวัวนะครับ อีกไกลครับอีกไกล นะครับ อีกไกลมาก นะครับ ตอนนี้เรา นี่ครับ ตรงถนนที่เรามานะครับ เราก็จะปลูกหญ้าอีกนะครับ เราก็จะค่อยๆตัด เริ่มตัดหญ้าเริ่มต้นจาก คอกวัวอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วเราก็ตัด มาถึงนี่นะครับ ระบบน้ำเราอยู่ไกลครับ แต่เราต้องการส่งน้ำนะครับ ระยะทางสองร้อยเมตรเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณที่เข้ารับชมนะครับ ผมครับจากทีมงานสิงห์เจริญซาวนะครับติดต่อได้นะครับ